ไม่แล้วคือคือมันช่วยได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้หลงติดคุกเนี่ย
อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับพี่เฉิน
ฮะ
พี่ดำ
เออรู้แล้วไม่กำลังคุยกันอยู่ว่าเอาไงเนี่ยแล้วมันไปไหนติดคุกคุกใหญ่เหรอ
นั่นแหละกูไม่รู้เรื่องกูมาพอๆมึงเนี่ย
อ้าวไอ้บิลลี่มันโพสอะไรวะนะถ้าขอโทษมันพูดยากแต่กูไปแหกปากมึงมาพูดเองกูว่าเนี่ยคนนี้น่าจะรู้
เออมึงเรียกมันมาถามเลย
กูว่าไอ้นี่น่าจะรู้ ซาเวียนี่เห็นเป็นรถธรรมดาจะชนเมื่อไหร่ก็ได้แหละวะแจ๋วดีว่ะไอสัตว์
อุ้ย
กูว่ามันน่าจะมีหลายเรื่องด้วยแต่กูขอ survey ให้แป๊บนึงเพื่อน
<laughs>
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บไปดำรอแป๊บเพื่อนเออรอแป๊บรอแป๊บ
เรียกเรียกเรียกมาเรียกมาเรียกมา
พี่เพื่อนตาย
เอ้ย แต่มึงคุยกันว่ามันจะลอยบางไม่ใช่ไอ้ไอ้เฉินแต่กูบอกก่อนนะ
อะไร
คือถ้ามึงยื่นเนี่ย
เฮ้ยจอนตายที่เก็บเอ็ด
อะไร
ไอ้จนไอ้บางกลับมาก็ยังไม่จบ
เอ้ที่ที่เก็บเอ้ทองทองมากับพี่ทองมากับพี่มากับพี่
มึงเชื่อกู มึงเชื่อกูว่าจนไอ้บางกลับมาก็ยังไม่จบ
ไปคุณชาลีเดี๋ยวผมไปกับทองก็ได้ผมจะเอารถด้วย
เพราะว่าตอนที่ตอนที่กูอยู่ซาเวลตี
อ่าฮะ
เอ็น ที อาร์ แม่งสามสี่วันอะมันนานมาก
เอามานานเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเอาเอาเอา
ฮัลโหล
เอาเหรอแล้วหนึ่งนะไอ้ดำ
แบบ soft soft อะ soft soft สัก
ไปพี่
ไอ้บิลาอยู่ไหนอะบิลาอยู่ไหน
ร้อยนึง
ผมอยู่ตู้พี่ช่วยเพื่อนแหกคุกอยู่ว่าไง
อยู่ไหน เอาสรุปพวกมันต้องแหกคุกเหรอให้พี่ไปช่วยไหม
ไปแล้วเมื่อกี้ผมโดนพรมแดง
ไม่ไม่ตำรวจมันจะไม่ไปเหรอวะ
ไม่ผมช่วยหมดแล้ว
อ๋อออกมาหมดแล้วใช่ไหมเจ๊พี่ได้รออะไรเขียว
เมื่อกี้ผมโดนซาไม่รู้ไม่ไม่เออรออะไรเขียวเลยพี่เมื่อกี้ผมโดนโดนรถซาเวียไม่ก็จีซีอ่ะชน
ไม่พี่เห็นมึงโพสอยู่พี่เนี่ยพี่กับไอ้ดำมึงโทรไอ้โทรมาหามึงเนี่ยเห็นมึงโพสทวิตเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเห็นผมขับโคดาหน่อยไอ้เหี้ยแม่งขอโทษไม่เป็นไอ้สัตว์
ใช่เหรอเออเดี๋ยวมาคุยลายเขียวมาคุยลายเขียว
โอเคโอเค
เออเออ เอาแล้วงานฮึม
สรุปยังไง
งานฮึมสบายกึม
ไม่แต่กูบอกว่าถ้าสมมติว่ามึงมึงมึงจะเล่นรอมึงถ้าแบบมันไม่ไหวแล้วมันต้องเล่นก่อนอ่ะมันก็เล่นก่อนได้เลยเพราะว่าไอ้บางกลับมาก็ยังไม่จบเชื่อกูดิ
เออ ก็เดี๋ยวรอคุยกันก่อนแต่กูว่าจบ
มันก็มีไม่ถ้าจบเลยทีนี้มึงมึงก็ต้องแบบสักร้อยหนึ่งอ่ะ กูไม่รู้มันมันแม็กเท่าไหร่ไงกูก็ไม่รู้ระบบ
กับกับกับซาเวียกูเล่นเป็นร้อยเล่นเล่นเป็นหลักร้อยอยู่แล้วเพื่อนร้อยร้อยร้อยบวกเลย
ก็รู้ก็รู้หลักร้อยแต่แต่คือแต่คือว่ากูไม่รู้ว่าระบบการ์ดหรืออะไรเงี้ยมันมันยื่นได้เท่าไหร่ไง get ปะ กูไม่รู้เรื่องไง
เอ้ยมันเป็นอย่างงี้ดำเก้าอี้มันคุยมูลค่ากันได้เลยเว้ย
เอาผมก็คุยเลยดิ
แต่ถ้าเขาไม่ตกลงก็คือไม่ได้ไง เช่นเช่นสมมตินะสมมติเราเราคุยกับเขาเชื่อเพื่อนแบบเฮ้ยสองร้อยล้านอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่เอาก็จบต้องยืนถ้าอย่างงี้ก็คือต้องยืนเพื่ออะไรวะ
กูกำลังคันไม้คันมืออยู่พอดีเลย
ไอ้เหี้ยมาถึงคันไม้คันมือเดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวมึงได้คันไม้คันมือยาวๆเพื่อนมึงรอก่อน
อืม
ก็กูเลยบอกวันที่ห้าวันที่ห้าก็หวดเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้หวดเลย
วันที่ห้า
เออก็คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เริ่มเลยเพื่อน
เออพรุ่งนี้มันกลับมาแล้วนี่หว่า
เออพรุ่งนี้มันกลับมาแล้วก็เริ่มเลยสวัสดีครับ
พี่เฉินครับ ผม warm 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 ก่อนไหมสักวันนี้ก่อนไหมพอดีละ warm warm สักวันนี้ก่อนไหม
ต้า วันนี้วอร์มวันนี้หาบอมได้วันนี้หาบอมวันนี้หาบอม
ไม่แบบแบบว่ายืดเลยแบบ warm up แบบเนี้ยนวดนวดอ่ะ
กูอยากใส่มันดอกใหญ่ดิกูไม่อยากเล่นแบบดอกเล็กๆกันดิเพื่อน
อืม ก็เข้าใจได้
เออไม่อยากแบบใส่แบบสิบล้านเงี้ยมันเก้าอี้เล่นกันกูว่ามันตลกไปหน่อย
ขอใจเอารายชื่อที่ยื่นไปพาตอนนี้ได้ให้พี่หน่อย
ยื่นได้เหรอคะ
อืม
ไอสัตว์เพิ่งคุยกับกูยังไม่ทันจบเลย
เอ้าก็เมื่อกี้บอกจะ <laughs> ก็มึงอยาก warm up ใช่เหรอ
ไม่มีปัญหาตอนรับเพื่อนหน่อยเว้ยเฮียเพื่อนกลับมาเฮ้ยเอ้าเฮ้ย ขวาตัวเมื่อกี้เข้าหน้าเมะมาเลยนะเมื่อกี้เข้าหน้าเมะมาเลยนะ นี่ถ้ามันอยู่โอเวอร์ต่อยได้มันอยู่ดูไว้อย่าทำงี้ พี่เป็นห่วงมัน
โอ้คือเดือนนี้คือปกป้องเลย
มึงเคยเล่นยี่สิบยี่สิบยังวะเป็นไงบ้างวะกูยังไม่เคยเล่นเลย
ใช่ใช่ออกออกตัวเลย โอ้
พี่ดำมาเดี๋ยวครับพี่
กูกูกูไม่แนะนำสวัสดีครับแซมกูไม่แนะนำเพื่อน
เออ ไม่เหรอ
จริงๆถ้ามึงอยากจะมันอะกูว่ายี่สิบยี่สิบไม่มัน มันมัน
โอเค
มันคนละอารมณ์เลยว่ะดำกูว่ายี่สิบมันมัน คือมันมันเหมือนแบบเรียกว่าไงอะมันเหมือนเหมือน
เออมาใช่ไหม
warm อะอันนี้คือ warm ของจริงอะแต่กูว่ามันมันไม่สนุกว่ะมันมันด้วยความมันเป็นยี่สิบอะเพื่อน
อ่าอ่าอ่า
มันทั้ง
ไม่คือช่วยขอร้องได้ไหมสัตว์เวลาอยู่แลนถอดหน้ากากกันได้ปะไอ้เหี้ย
น้อยด้วยไม่เดือดด้วย
เดิมทีกูก็จำไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วต้องมาดูทรงผมที่ทะลุหน้ากากไม่เสือกใส่กันมาอีก
ดำ กระเป๋าอะไรเพื่อน
ไม่หน้าพวกมันไม่เหมือนกันมึงจำได้
กระเป๋าเก้าเก้าเจ็ด
ไอ้หลงไอ้หลง ไอ้หลง
เอ้ยกุญแจกุญแจทำไงวะไม่เห็นมีกุญแจเลยวะ
กิฟไม่ใช่เหรอ
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
กระเป๋าอะไรนะ
ไอ้หลงไอ้ดำบอกมาอยากมาอยากมาอยากมันว่ะ
เก้าเก้าเจ็ด คือตอนแรกเนี่ยจะเคลียร์กับซาเวียใช่ไหมแต่ไอ้บังบอกว่าขอให้มันกลับมาก่อนวันที่ห้าก็คือพรุ่งนี้แต่กูบอกว่ามันตียังไงมันก็ไม่จบหรอกเพราะว่ามันมูลค่ามันเยอะเพราะฉะนั้นมึงก็แบบเผื่อเผื่อมึงจะเสี้ยนคันมือวันนี้
ครับ ไม่พี่พี่ฟัง
ไม่วันเนี้ย
ถือโคตรหล่อเลยว่ะเชี่ย
เรื่องนี้ พี่ฟังเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวพี่
เออใช่บอกแล้วดูดีเฮียมันดูดี
กูใส่อะไรกูก็หล่อ ไม่แต่กู
เฮ้ยโทนี่ยืมรถไปดูรถแป๊บนึงนะเพื่อน
กูขอร้องมึงเปลี่ยนโลโก้หลังเสื้อได้เปล่าวะ
ใครใครใครถือ
เออรอเดี๋ยวรอบเดี๋ยวเปลี่ยนรอบใหม่อยู่แล้วมีรอบของมันอยู่เพื่อนรอก่อนรอก่อนดิ
พี่มันมี เอ้ยเฉิน
เฮียแม่ง
ไอ้เฉินมีเรื่องพี่ชาลีอยู่พี่
อะไรอีกอะเรื่องชาลีทำไมอีกอะ
ชาลีทำไมอะ
ใครมาเล่าคนหนึ่งดิสรุป
ทำไมอะมันคืออะไร
<laughs> ล่าสุด ล่าสุดของบิลลี่มีอีกนะเมื่อกี้ขับรถ
กูเห็นแล้ว
ได้เหรอ
เมื่อกี้เลยสดๆเลยสดๆเลยในทวิตสดๆเลย
เมื่อกี้บิลลี่เพิ่งบอกกู เออ ไม่มาบอกว่ามันขับโคมาดะแล้วเหมือนกับว่าซาเวียพอพอเห็นเป็นรถธรรมดาชนแล้วก็ไม่ขอโทษไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย มันก็เลยบอกว่าพอเห็นเป็นรถธรรมดานี้มึงทำเป็นไม่ขอโทษเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ที่มันบอกนะที่บิลลี่มันบอกเมื่อกี้กูเพิ่งโทรหามันมันบอกแต่เดี๋ยวมันบอกเดี๋ยวมันกลับมาคุยรายเขียวนะ
เนี่ย พี่ก๊อตนี่เล่าเรื่องพี่ชาลีพี่พี่รู้อะ
ชาลีเหรอ
ทำไมอะเรื่องชาลีทำไม
อ๋อโอเคเรื่องเมื่อวานแป๊บนึงพี่ออกมาก่อน เมื่อวานนี้มี คือชื่ออะไรวะแฟนแฟนเก่าแวนชื่ออะไรนะพุดดิ้งปะ
พุดดิ้งพุดดิ้ง
ดิ้ง
เออคือชาลีอ่ะเขาเขาอยู่กับกับครอบครัวเขาแหละญาติๆเขาแหละแล้วไปเจอพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
เออเออ
มั้งแล้วชาลีเขาก็ยิงยิงปืนอ่ะไปนัดนึงใส่พุดดิ้งใช่ไหม
หมายถึงชาลียิงปืนใส่พุดดิ้งเหรอ
คือโดยปกติอ่ะ ใช่ใช่โดยปกติแล้วคือชาลีกับพุดดิ้งเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเราเล่นกันอ่ะยิงยิง
ครับ
หยอกหยอก
ใส่เพื่อนอ่ะอะไรแบบ
อ๋ออารมณ์
หยอกหยอก
นัดหนึ่งยิงแค่นัดเดียว
อารมณ์เหมือนเรารู้จักน้องขวัญซวยอย่างเงี้ยเหรอถูกไหม
อ่าครับแล้วก็ยิงไป
อ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อ
ยิงไปนัดหนึ่ง
ฮัลโหลครับ
ยิงไปนัดหนึ่งแล้วก็
อยู่อยู่ไหมครับ
ครับ
พุดดิ้งก็พูดกลับมาว่า
อ่า
หนูหนูไม่แปลกใจหรอกทำไมทำไมย่าหวานถึงทิ้งพี่ไปอะไรประมาณเนี้ย
ออกธุระก่อนนะครับอย่าเพิ่งครับโอเคครับได้ครับ
เฮ้ยเอาดี
คือประโยคนี้เลยพูดอย่างนี้เลยใช่ครับแล้วก็ชาลีก็ตันไปเลยแล้วก็ชาลีก็ไป
หมายถึงพูดกับชาลีเลยนะว่าว่าไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมย่าหวานถึงทิ้งไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับพุดดิ้งอ่ะเป็นคนพูด ใช่ใช่ครับแล้วแล้วพอพอจบจากนั้นอ่ะ
เฮีย
airdrop บ้านมันขึ้นมาดีแล้วชาลีก็มาบุกบ้านกับพวกผมใช่ไหมแล้วแล้วชาลีมันก็เงียบๆแปลกๆผมก็ก็ก็ยืนคุยปกตินั่นแหละแล้วเสียงชาลีมันก็ดูแบบ
ที่โดนกระดองใจสัส
ดูดูดูเสียงดูไม่ดีอ่ะสักพักหนึ่งชาลีมันก็ยืนร้องไห้ใช่ไหมผมก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องร้องแล้วก็ไปคุยไปคุยที่หน้าบ้านเห็นหน้าใช่ไหมพี่คือเหมือนอารมณ์แบบพุดดิ้งก็อยากขอโทษแหละอยากขอโทษชาลีแหละอะไรเงี้ยแล้วชาลีก็
ๆอ่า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 
คุยกันจบไปขอโทษขอโพยกันไป
ไม่แล้วแล้วงงว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นอ่ะ
ก็ก็ก็อันเนี้ยคือเขาบอกว่าเขาอ่ะเขาคิดว่าเขาเล่นชาลีได้คือเหมือนพูดเล่นได้อ่ะพี่นึกออกไหม
ไอ้เหี้ยนี่แรงอยู่นะ
คำที่ประโยคนั้นนะมันแรงครับพี่มันแรงชาลีร้องไห้ผมก็ก็ไม่โอเคกันก็ไปยืนคุยกันอะไรเงี้ยแล้ว
มันอารมณ์เหมือนอาจจะสมมติสมมติถ้าแบบพี่พูดไกลหลงอ่ะไอ้หลงไอ้เหี้ยไม่แปลกใจหรอกไอ้สัตว์ทำไมไอ้เหี้ยมึงถึงไปหาผู้หญิงอื่นได้ อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรทำไมอ่ะกูกูหล่อทำไมอ่ะ
เจนพี่
ก็ไปคุยมาครับพี่ก็
ไม่ด่ากู
ไปคุยมา
เหี้ยอยากโดนด่าแต่ไม่ได้
ที่ที่หน้าบ้าน แต่ผมทิ้งท้ายไว้ประโยคนึงคือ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 พวกผมไม่โอเคอะถ้าทำให้ครอบครัวผม
กูคิดว่าจะด่ากูซะหน่อย
แล้วผมก็กลับ
ขออนุญาตนะคะซ่อมคันไหนเหรอคะ
เฮ้ยกูลืมไปเลยว่ะเหี้ยพ่อมึง กูลืมไปมีดราม่าอยู่นี่หว่าพ่อมึงตายลืมไปเลยสัตว์
เหี้ยเลยสัตว์
ได้ค่ะ
ไอ้ไอ้เออตันว่ะ
นี่นี่นี่
สตันไปสองวิ
นี่มีคนทักแชท
เพิ่งนึกขึ้นได้
คือกูจะบอกพวกมึงว่ารถพรมแดงเนี่ยนะซ่อมช่างกับซ่อมกล่องส้มอ่ะ
กูลืมไปเลยเฮียมีดราม่าดีกว่าขอโทษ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 จากใจอันนี้อันนี้ลืมลืมตัวจริงขอโทษขอโทษ จากใจเลยอันนี้จะคุยเล่นไงลงเฉยจากใจนี่จากใจไม่ได้กวนตีนนะจากใจอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงขอโทษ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 ลืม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 ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
จริง
รีรอบนึงมันก็หายแล้ว
ลืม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 ไอ้เหี้ยมีดราม่าอยู่
แค่รีเซิร์ฟรี
หน้าหี
ก็หายแล้วพี่
อ๋อรี
กูร้อยพ่อมึง
จริงใช่จริงพี่
ไอ้เหี้ยไม่พูดไอ้สัตว์กูว่าใส่แต่แต่กล่องส้มกล่องส้มกูว่าห่วงที่หายอยากให้ช่างขึ้นรถได้เหี้ย
เข้ามาหกโมงใช่ไหมพี่ดำพี่เข้ามา
เหี้ยปากไวไปหน่อยกูลืมคิดเลยสัตว์
ใช้ไปเลย
โทษทีโทษทีโทษทีลืมลืมลืมขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้ไม่ได้จะล้อจริงนะอันนี้ไม่ได้จะล้อจริงขอโทษขอโทษจากใจเลยจากใจเลยขอโทษขอโทษ ลืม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 
ได้ทุกแก๊งยกเว้น
ลืมไหมว่ามีเรื่องผู้เหี้ยได้อยู่ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเวอร์กาเซลูกี้ติดอะไร
โปรเทคบ้านไง
บ้านดีบ้าน
ได้
ไม่รู้นี่นี่ถามถามถาม
ต้องต้องมาสรรหาหาเรื่องกูโดนด่าพ่อมึงอะจากใจเลยขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ขอโทษจริงขอโทษจริงลืมลืมลืมว่ามีดราม่า
ยังไงไอ้เหี้ยบิลลี่อยู่ไหนเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษลืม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 ผมแซวไอ้หลงเล่นอย่างนี้อยู่แล้วไงขอโทษขอโทษขอโทษลืมลืมขอโทษขอโทษขอโทษ
ใช่เหรอพี่
ขอโทษครับขอโทษขอโทษลืมลืม ลืมตัวไอ้เหี้ยวันนี้แซวมันเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
เขามาคุยว่าเมื่อกี้ซาเวียนอะเมื่อกี้ใช่ปะเขาจะมาคุยอะ
เออเบอร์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 ขอโทษขอโทษทีปากไวไปหน่อยเหี้ยลืมไปสัตว์
เรื่องบ้าที่ทน
เหี้ยช่วงนี้มีกระแสอยู่
เก็บกระท่อมก่อน
พี่บินก็ส่งจีมา ส่งจีมาอะไรเหลืองเป็นเหลืองวะ
ไม่บอกเดี๋ยวมันมามันมาบอกเดี๋ยวมันมานี่นะ
เขาบอกเขาบอกว่ากูเคลียร์เรื่องอยู่เหมือนจะ จี ซี เขาว่างี้
อ้าว
การตีซีก็ยังไม่ได้อยู่ดีงี้
ทำไมวะ
แต่
ก็มีเรื่องโดนปลดได้นี่
ไม่แต่ถ้ามีเรื่องมันมันมันปลดได้ไม่ใช่เหรอไอ้ดำ
มันต้องดูเหตุผลกันดิ
ถ้าเป็นเรื่องที่เขาก่อครับพี่เขาเขาเขาต้องปลด
เฮ้ยแต่ จี ซี ก็มันอยู่ตอนกูชิงบ้านกับมันอ่ะก็มันอยู่ก็แบบ
ไปไปไหมพี่หรือว่ารออยู่นี่
น่าแต่ผมผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องชนมันจะ
ไม่แล้วพี่รีบอยู่ไหนมันอยู่ไรเขียวเหรอ
และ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 เหลืองพี่อยู่และเหลือง
ไม่ได้ไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปหาไม่ได้ผู้ผิดลานเหลืองเออลานเหลืองปะ
ไปหมดแก๊ง
ไปหมดแก๊งกดดันแน่ๆไป
อะไรนะโทน
เฮ้ยรถว่าง
เฮ้ยใครรถโซดี้ว่างอะไปกับโซดี้คนหนึ่งดิ เฮ้ย ขอบคุณเสีย N X N T W Z รักแบงค์น้อยรักแบงค์นาขอบคุณสำหรับกิฟต์ซับขอบคุณ
ชอบหน้าเฮียบ๊อบบี้ชิบหายเลยว่ะอย่าตบกระบาลแม่งไหวตัด
ขอบคุณครับ อย่าว่าน้องเออหน้ามันไม่เหมือนใครมันเป็นไททันเกวียนเพื่อน คือไททันเกวียนเพื่อน โอ้ยเอาแล้ว เหม็นขี้กูบอกงานเนี่ยเหม็นขี้
ไม่ลงอะไรก็ลงมาสิ
บิลาเป็นไรน้องเกิดอะไรขึ้น
ผมโดนน่าจะเชฟไม่ก็มัสแตงครับชน
พี่ขอยืนเขียนนิ้วรอ
ตอนที่ผมแหกคุกเพื่อนอยู่
แล้วไงต่อ
เขาก็จอดมองหน้าผม แล้วเขาก็ขับไปขอโทษสักคำก็ไม่มี ผมก็เลยมาขอกล่องเขาคืน แต่เจ้าเหมือนว่าเจ้าคนขับคนขับรถจะยังไม่มาครับ
คือเขาไม่คุยกับเองเหรอตอนเมื่อกี้เขาไม่คุยกับเองเหรอ
ใช่ตอนชนเขาเขาจอดมาขับมาปุ๊บจอดข้างทางเหมือนมองหน้าผมเฉยๆแล้วเขาก็ขับไปอ่ะมันมองว่าเห็นผมขับโคโมดะมั้ง
อ๋อ เอาแล้วเหม็นขี้
สูตรก็ใส่แต่แหกคุกเพื่อนอยู่ด้วยเมื่อกี้
หนูไว้มาคุยกับกาเซียสค่ะผู้ดูแลบ้านกาเซียสไม่อยู่ พี่ต้องแตงมาช่วยหนูฟังหน่อยได้ไหม
แทงอย่าแทงกูเด้อกูยืนเขี่ยนิ้วอยู่เด้อ อย่าแทงกูเด้อ
นู่นครับพี่บินใช่คันนู้นไหม
กูยืนเขี่ยนิ้วของกูดีๆเด้อ
เราได้ชนโคโมดะแถว สองจุดศูนย์ ป่ะเมื่อกี้
อย่าแทงกูเด้อ
ฮัลโหลครับครับ
ใช่ไหม
สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ไอ้ต้นที่ทางโค้งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับตรงผับ
ผมผมภาพมันวาร์ปอะครับแล้วผมก็เลย มันกระตุกมามาอีกทีผมก็ไม่รู้แล้วว่า
ผมแย่บิลลี่ก่อน
หรือเปล่าครับ
อ๋อแล้วจะไม่ไม่คุยไม่อะไรเลยครับ อ๋อไม่ชนมั้งครับ ผมว่าไม่น่าชนหรอกผมมาหาถึงนี่
อ๋อถ้าถ้าชนขอโทษด้วยครับเพราะว่าภาพมันภาพมันวาร์ป
เราฟังคุยหรือเปล่าฟังไม่ไม่
คือแบบเห็นผมขับโคโมดะใช่ไหม เกี่ยวผมเป็นประชาชนใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่เห็นครับแต่ว่ามันวาร์ปลงมาผม
แต่คุณแต่คุณจอดแต่คุณจอดมองผมเป็นสิบวิเลยนะ ใช่ไหมคุณจอดมองผมก่อนถูกไหมแล้วคุณก็ขับไป
ภาพมันค้างครับพอมันมาผมก็ขับต่อครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ออกให้
เมื่อกี้ผมแหกคุกเพื่อนอยู่อ่ะคุณแบบไม่ไม่ไม่หันมาแลเลยหรือถ้าเป็นคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงมาคุยกับคุณถูกไหม
อ๋อผมผมไม่รู้ไงว่ามันชนเพราะว่ามันค้างไปตอนตอนโค้งเลยอะ ถ้าชนขอโทษด้วยครับ
ไปหลบเราช่างหน่อย
ขอกล่องคืนได้ไหม
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
กล่องซ่อมใช่ไหมครับ
ไปเลยไปเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวบอกให้ครับ
ก็กระเป๋าอะไรครับพี่เดี๋ยวเอาที่ผมไปก่อน
กำลังหลบ
ต้องหกครับสิบกล่อง
กำลังหลบมันก็แตกต่างกันด้วย
ผมเอาแค่นี้พอ
ได้ได้
ค่าเสียเวลาผมด้วย
เดี๋ยวผมให้
กระเป๋าอะไรนะครับพี่
ที่ผมมีอยู่
ต้องหกครับ
เดี๋ยวผมให้แปดครับพี่เรียกอะไรครับ
ต้องหกครับ
นี่ครับพี่
อีกสองกล่องครับสุดหล่อ ขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่
พอแล้วเออจะเล่าอะไรนักหนาล่ะพอแล้วทำเขา
อะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้าอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยบิลลี่อะไรของเองวะ เออ
เออพี่ก็ส่งข้อความไม่หยุด
ต้องอะไรเหี้ยเรื่องแค่นี้
กะเพราไข่เจียว ไม่ไม่ใช่หมูกรอบ
ไอ้ขวัญเข้าไป
ไอ้เหี้ยคุยไปยังไม่ได้สิบประโยคไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรสัสเออกูยังจะมีอะไรโอ้ยเหี้ย กูกูสั่งซะยาวเลยสัส นี่ไอ้เหี้ยเสียเวลาขับรถมาที่บ้านไอ้เหี้ยไปน้ำมันด้วยสัส
ไปคุยเจรจาซาเวียไหม
ลอยดาวกลับมาไอ้ลอยบังเอาไอ้ลอยพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเอาเลยพรุ่งนี้เราลุยเลย
ก็อ้าวก็รู้ว่าพรุ่งนี้ลุยแต่คือหมายถึงมึงคุยกันวันนี้เนี่ยว่าว่ามันจะเท่าไหร่แต่ไม่ต้องเสียเวลาคุยพรุ่งนี้
ก็น่าสนใจนะ เพราะเคยคุยไปแล้วอะว่าจะเคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างค้างกันอยู่อะ
นั่นแหละเออเดี๋ยวกูพาไปเลย
จัดไป